สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องนี่ถนนหนทางของประเทศไทยพี่น้องปังปังเริ่มเล่เบิังอ๋ออุ้ยอุ้ยไปไหนนี่มาไปใช้นไอ้นี่ไปซีเกตพี่ไปซีเกตโอ้พี่น้องรถทางรถไฟพี่น้องมาแม่นแม่นบ่แม่นทางรถไฟบ่โอ้โอ้พี่น้องรถไฟรถไฟรถไฟแมนเน้ มาคืองามแท้ถนนประเทศไทยไปน่องเลยโหสุดยอดเลยนี่เลยไปน่องคือประเทศไทยไทยแลนด์ไปน่องไทย้อยโหไทยแลนด์จะพาไปใช้นี่เออไปน่องเพิ่งเอาไปน่องถนนกรุงเทพไปน่องประเทศไทยงามบ่งามบ่งามบ่ไองามงามวันนี้มากับทีมงานไปน่องลูกพี่ลูกพี่ไปน่องเลยลูกพี่ มันคือโค้งหนงบับี้ยังโค้งก่ะเทืนอนลนค้งนี้อค้งอีกมาโจ๊ะโโจ๊ะเลียสายเรียกควา้ควา,วา,วาอยู่พี่น้องโอ้่้นควัน้โคกเลอโพี่น้องนี่เล่นเดียวเลนเดียวเนาะ บ้านงูวัวไปน้องเกี่ยวกันเกี่ยวไปเกี่ยวมาอยู่ไปหน้องเองเรียวอีกเรียวอีกนะว้าโทกสอนเออไปหน้องอยากให้มีได้จะบ้านของคือคือชิ้ดีเนาะนะเออมีแต่ตรงไหนตรงนา้านขงคืบ้านทอมีแตรงไหนตรงนาไปหน้องเลยมีแต่ยังก่อนป่าเขาปลาน้าก็ดีแล้วมีมีนาให้เห็ดก็ดีือกันไปหน้องอันนี้กัติดไปได้นะ อ้ไปน้องรถติดไปน้องรถติดไฟแดงโอ้โหแมนติดเขียวเลอนไฟแล้วไม่ใช่นี่สีฮอตแล้วปมาถูกสีพี่น้องตามประสาดีตัวนี้แบบประาาประสาาประสาอุ้ยพี้องเอ้บอกกับบุตรนี่วันนี้นะครบมาชื่อเด็อดผิ จีงเน่ากินแดดได้หน่อยมือกล้องนิ่งๆได้ไหมมือกล้องหนังหน้าใก็หนังหน้าใช่จังนะเพิ่งนี่แค่นี้กันนี่ซองเลนเลยนี่ซองเลนแล้วอ้าวมดทั้งงามนี่จะตอนเข้าหมู่บ้านเน้นโุนทั้งโดนข้าวหมู่บ้านโดนเข้าหมู่บ้านคอยพูดได้งามปั้นนีไปน้องมีแต่ขี้ฝุ่นไงกึมเลืมไปน้องเลยกึม ถนมาขีนิตนนเข้าหมู่บ้านคอยอ่ะมันได้เป็นนี่ได้ไปนอกดินแดงดินแดงแล้วก็เป็นลุ่มเป็นบอไปนอกเลยอันนี้กพเป็นลุ่มดนไปนอกเขาหมู่บ้านกระเจานีมั้พ่อนก็บมีหันวิเป็นลานก๊อปไปนอกมีลานก๊อปไปนอกสนามกอปนาน้กอน้ำกอ ชี่น้ำกอบี่นองุนะว่ามันหันกอบอุ้ยมเาพใหญ่เลยี่นอก้ยหันกอบไปนกน้ำกอบ่น้ำกอบโอ้ยอยเฮบอยเบร์อ้าวะเบงเอาพี่นอกรุงเทพไปนอกมีจะน้ำน้ำกอบน้ำบอลี่นอานกอบเอโอ้ยพี่องานกอบงามเนาะ ขนาดแค่นี้นะลเลเขนะ้าหมู่บ้านนี่ถนนสวยเลยรถกันหลายไปหน่อยเลยรู้ทางก๊อบใช่โอ้หันกอ๊อปแต่เบิ้งบไม่ได้ยกขาบอไม่ได้แห้งขาดขาบอไม่ได้บอหนักหนักวันนี้กับว่าได้เฉิบบ่าวเฉิบกับว่าได้มาเที่ยวมาเล่นดอกไปหน่อยมาเห็นงานไปหน่อยเลยบังเองิญว่าเห็นถนนกรุงเทพาสวยงามวันนี้ไปหน่อยช่อยแล้วอยู่โรงงานแล้วว่เห็นใะอยู่ในโรงงานไปหน่อยปกติอะไรว่ได้เห็น ก็ช่วยกูงามใช่หรออยากมานะนำกับลูกพี่วะไหม่าไปหรอเปล่าลูกพี่พี่สอบขั้งแล้วไปข้างไปนอกขึ้นโนนขึ้นคอยไปนอกเลยขึ้นโนนเมื่อกี้ไปนอกขึ้นโนนลงคอยก็มาบอกขึ้นโนนก่อนขึ้นโนนลงคอยอ๋อนี่เลยไปนอกเมื่อ้เราหมู่บ้านไปนอกหมู่บ้านยังนี่ปัญญาปัญญาอินทรามาทำงานที่หมู่บ้านปัญญาอิน ลองตกปลาอะไรปะรถมังงาปะของตกปลามั็นของน้ำปเบิ่งเอาครับเบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องเลยโดนฟองประเทศไทยรถกระลายพี่น้องบานคอยนี่บุคอยมีได้พี่น้องชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงมาเธอหนึ่ง ัปน้องเอ้ยแซงแซงเลยไปน้องเดียวค้าป่ะเนีเใช่ไหมนี่ยมือห่อนมือห่นมือาไปน้อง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 นนเขาประเทศไทยไปน้องือเอาจิไหนก็หอดบานไปแล้ว มีบอพไปน่องขยะที่เนื้อไปน่องว่ามีได้บ่มีได hmm. nah, ้ไปน้องนี่เขาเรียกวันตากงมือนัูดิงเลยตากรค่อยสั่งเุ้ยเว้ยแบ่เราเาไม่ได้มีเลยนี่เก็บไปขายมันเลยว่าเป็นนี่ได้เมื่อูงกาน่ะมือเห็นขวรที่จดีในหัวเก็บไปขายมันนี่รถบรรทุกไ่น้องเ้ยอุง โอ้มีเหรถยกไปน้องไุ่นดยกไปน้องกุ้งรอกลยกยกุ่นนี่ยกอะรดิรถเจาะะมกไปทัวรบานี่นี่ครับผมนี่ครับผมรถเจะอไปน้องรัดจักรัดจักจะบ้านครับเข็ดครัวคามไปน้องเนีแย สามชีรนี่ยบอลว่นองเขาคลายรถ่มีหล้นคายรถไปนองเนี่ยฮนะเออบอว่าอยู่ไซมีนองมีมั้กาเลยอ่ะไปนองเบิ่งเงี้ไปเลยไปนอะตให้รับชมวันนี้มาเชิญกันออกมาข้างนอก ขึ้นโน้นไปน้องขึ้นโนนโอ้ยขึ้นโนนลงคอยไปน้องน่าขึ้นยไน้องรกชมเนียนเลยวรัชมเนียนตื่ใจนี่นะผวโอ้ไปน่องไปน้องเบื้งเาไปน้องตนนไประเไทยไปน้องโค้งอีแล้วไน้องอโค้งอีกแล้วไปน้องเลียวโค้งนี่ไปน้องนี่ไปน้องเบื้งเอาไปน้อง มบานจะมีบอมีบา้านคอยได้หนิบานบ้านที่สองของของบายขออสเน่นะก็ังระดับไปเงาไปนะสิงห์หนี่้วงหหอนแล้วโอ้เลยหอยบอสหอยบอสเนยหอยเรื่อรีบมาลบบอยบอยคือบ้านนี่ขามูบ้านไปนอกเลยนี่นข้ามูบา่บ้าน บ้าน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 นะครับนี่บ้านนะครับผมนี่นะครับเบิ่งเองไปลองเบิ่งมาแล้วไปนี่เดลยไปลองแหกตายไปนี่ไปลองไปหมดแล้วไปงบอึ้งว่พี่น้องบ้านหูใหญ่พี่น้องบ้านเขาหรือบ้านเขาใหญ่แค่นี่พี่น้องโอ้นี่เคยมาเลยเป็นไปเลยมาตอนไหนมาแล้ว นี่แหละี่น่องอาน้องเตียวมาถายเอาโอเคพี่น้องคลิปนี้กะ่รืลองกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคลิปเดือนเพื่อนยังยังไม่้เข้าบ้านนครัคลิปของบ่าวเซิร์พีปน้องไอ้คลิปโอ้ยมันกับบังกูควน